โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ท่านอยู่ในรายการ อีคึงผจญภัยนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Attack on Titan นะฮะ ก็จะมาสอนวิธีการเล่นรีไวนะครับ ทำไมรีไวมันช้าจังวะ หรือว่ามันเป็นบั๊กโอ้กระตุกกระตุก กลางคืนฝนมาละกระโตละกระโตนี่ อันนี้เรียกว่าท่าอะไรไม่รู้ผม ผมเรียกว่าท่าหมุนตัวติ้วๆนะ <laughs> พูดเล่น เป็นท่าท่าในอนิเมะของรีไวในเพลงอ่ะใน เอ็ม วี มัน ไม่รู้เรียกว่าท่าอะไร ของรีไวนะ ก็เป็นการท่าหมุนตัวตอนอยู่ข้างๆในท่านอย่างนี้ สอนอีกทีหนึ่งนะ ไม่ว่าสอนตัวใหญ่ดีกว่าเออ เพราะตัวใหญ่มันเออทันเนี่ยโอเคแจ่มอันนี้แจ่มอันนี้แจ่ม เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่ามายุ่งกับกู แม่งเอ้ย นี่ ถ้าตัวค่าตัวใหญ่อย่างเงี้ยตัวใหญ่อย่างเงี้ยต้องการระยะนิดนึงต้องกดชิปแล้วก็พุ่งมาด้านหน้า เล็งที่ต้องคอกดชิปค้างไว้โอ้ไม่ทัน อือ ไม่ทันอีกเหรอ อืม แม่งเอ้ย ไม่ส่งไม่สอนมันละแม่งไล่คิวอย่างนี้เล่นเล่นระบายอารมณ์ ถุย เป็นงานเป็นการมั่งกูเออ ต้องเป็นงานเป็นการสักเล็กน้อยเล็กน้อย ให้รายการกูมีสาระมั่งนานทีอะ เห็นมันอยู่กับไอ้เจสแล้วรู้สึกว่ากูกูจะ ไร้สาระพอละ อืมให้กูมีสาระมั่งไอ้ไอ้ไททัน นี่ วิธีการโหนสลิงอย่างเท่ๆนะ โหนเส้นเดียวแล้วก็กดชิปค้างไว้ทั้งนิ้ว ตลอดเลยนะ ผมตอนนี้ก็สามารถ ตอนนี้ผมสามารถแยกแยะการใช้นิ้วได้ครับ โอเคไอ้จริงเมื่อกี้ก็อัดแล้วนะแต่ว่า คลิปมันมีปัญหาคลิปมันกระตุก ก็เลยลบทิ้งแม่ง ก็หลายๆคนก็อาจจะมาถามว่าเออมี่มึงเล่นยังไง อันนี้เป็นเพื่อนนะเพื่อนมาถามอามี่ มึงเล่นไงทำไมมึงเล่นรีไวเก่งจังวะ ก็ เล่นหลายเดือนอยู่นะเออสักประมาณ สามสี่ เดือน แต่ที่จริงก็ไม่ได้เก่งอะไรผมเป็นชอบพวกฝ่ายบู๊บ่อยๆเออแต่ว่าก็ตายบ่อย อ้อ เรียนผู้สร้างเกมนิดหน่อยนะฮะ การใช้ดาบของรีไวเมื่อดาดาบหมดดูอาจารย์อาจารย์ เมื่อสะกดวิบิชัน แม่งโคตรเท่ซึ่งเวลาอยู่ในพื้นราบวิธีการพุ่งเร็วๆอย่างทำงี้โดดมายิงสลิงกดชิป นี่ค้างไว้นะค้างไว้ค้างไว้ อืม ดูอีกทีหนึ่งดูอีกทีหนึ่ง ยิงสลิง ซึ่งตอนนี้สองจุดสี่อัปเดตแล้วไม่ต้องเอาอะไรก็ได้แต่ว่าต้องกด ดับเบิลยู หลายๆครั้ง กดสองครั้งมั้ง แต่ว่ามันเปลืองแก๊ส ผมเลยไม่เอาให้ ผมเลยไม่ค่อยชอบ โอเค ผมมาสอนวิธีท่าใช้ท่านี้แล้วกัน ท่าหมุนตัว หมุนตัวติ้วติ้ว อีอาจารย์จะนี่ damage ก็งามมากครับพี่ชม damage งาม damage งามมากครับผู้ชม ดูดูดู ค่าตัวเล็กเนี่ยเหมาะสุดนะ ถ้าถ้าค่าตัวใหญ่ต้องใช้ท่าแบบแบบเมื่อกี้แบบแบบประมาณนี้เออ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กๆอะ ฆ่าง่ายนิดหน่อย อืม อืม ไอเดี๋ยวผมตอนนี้ทั่วป่าเนี่ยยิงสลิงทีเดียว มาตัวใหญ่ ขอกูใช้ท่านั้นหน่อยดิ นี่บินโฉบหน้า เอา เอาไอ้แสบนี่คนตีนเหรอ อืม บินผ่านหน้าแม่ง มา ตามมา จะโชว์ให้ดูน้อง นี่ ไอ้เหี้ยยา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 นี่ กด ดับเบิลยู ได้หลายครั้ง อันมาไอ้สัตว์เรียกสอนเขาต่อ กูแก้จะหมดละ น่าจะพออยู่ยิงรีต้องคอเกือบชิป นี่ต้องจังหวะนี้นะ จะให้ถ้าอยากให้ damage มันสวยๆ ได้เยอะเยอะเอ่อทุยได้ประมาณพันขึ้นนะครับ ก็ต้องกดแช่ทิ้งไว้อะเวลาอยู่ในวางอากาศกดแช่มันได้อยู่ แต่ว่าถ้าอยู่บนพื้นมันจะอย่างนี้ อีกรอบนึงครับ นี่ตั้งแต่นี่แหละ โอ้กระตุกเมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ไม่ เอ้าจังหวะไม่ได้อีก หมุนตัวติ้วๆแล้วกัน นี่แปดแปดแปดเชสแก้ damage สวยว่ะ นี่อ่ะเฮ้ยชิปเยสแก้เออถ้ามันลืมบอกว่าถ้าเมื่อกี้ก็สุดยอดเหมือนกันใช้ได้ ครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อัดแค่นี้แล้วกันนะ โอเค แป๊บหนึ่ง ก็ อย่าลืมเอาไปลองใช้กันนะครับ ส่วนถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟุกก็บางทีก็ฟุกได้นะ เออว่าฟุกก็กันเออ ไม่ค่อยอยากอวดตัวเองเท่าไหร่อืม เป็นคนมีมารยาทหน่อยนะอันเนาะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนด้วยการแปลงร่างของรีไวนะครับผมดูว่ามันอัปเดตแปลงร่างมาด้วย โอเคสามสองหนึ่งโจเคนจะจะ แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วโว้ยแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว รีไวไขสันโอ้โอ้โอ้ย โอเคงั้นแสดงว่าบ๊ายบายครับ